สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมมืดน้อย ชาแนล วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลา หาไอช่อนยักษ์ <laughs> เออวันนี้ ผมจะพาทุกคนอ่ะไป ตกปลาช่อน ไปกันเลยครับ อย่ารอดูนาน ไปเลย
โอเค หลุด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 
หลุด
หลุดครับหลุดครับ
ดึงคอยให้หมดเลย
ป่าไล่นะเว้ย ป่าไล่เนี่ย
ไอช่อนอะเยอะ เฮ้ยอะไรวะ มีเนอะ ใช่ปะ
อืมบ่แม่นเนอะ ไหมบ่
<laughs> อู้กินแล้วว่ะ อันนั้นโบกาดึกไป มีตะแกรงเล็ก จะไปเกาะ
เดี๋ยวของบุญเอาไว้อ่ะ
อยู่ที่ไม่เลยบอก
มัน
แล้วก็ไปนั่นเนาะ เดี๋ยว
ไม่ไกลไม่ไกลครับ
อ่ะรอยิงไป ทั้งตกทั้งยิงอะครับ ไปครับ <laughs> อันนี้
ดูนะครับมือยิง เหมือนฝนจะตกเลยอะครับ บรรยากาศบ้านนอก ตกปลา
อ๋อเห็นแจ้งๆอ่ะ
ครับ ตรงข้ามนี่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สปปลาว นี่ครับ
เอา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 
ย้ายมันเห็นหน้าเด้อ
เอาเลย
โอ้
โอ
มาก่อน้ที่เซ่ โอ้ โอ้ ยีทานเลยแบบไหม
มันยังโมโหดา
หัวเดี๋ยว อย่าหายผมครับ ผมเขิน พอไม่ยัง
ยังยังยัง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวต้องมาอยู่ตรงนี้วะเนาะ
อยู่ที่เที่ยนบ่
เออ
ได้เห็นกระหันกันนอกนี่น่ะ
เอาไปเลยเอา
เห็น พอไม่ยัง
ก็ก็ตีนก็ตีน เออต้องอย่างนี้เออ มันต้อง อ้าวไม่ใช่แล้วนะ
ให้วะ ผมโบกมือเอาไปบายแล้วนั่นวะ
อันนี้มานี้เราอยู่นี่ ดูครับดูนายพราน แต่ละคน
เรารู้นะครับแต่ปลาไม่แดกเด็กให้อ่ะ
รอลุ้นครับ ปลาเข้าอยู่ แต่ว่าจะกินไหม จะกินเหยื่อที่เอาลงไหม นี่ครับสำหรับวันนี้ ได้แต้มเดียว ผมก็คิดว่าจะปล่อย ผู้แพ้ ไม่ต้องตายเสมอไป นะครับปล่อยอย่ามีดราม่าใส่ผมนะ เป็นยังไงกันครับวันนี้ ตกปลา แบบว่าหาไม่หาก็หาพวกผมอ่ะเออ จริงไหม ถามเพื่อนผมเลยก็ได้เออ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้ว อย่าลืม อีกกระทืบไลค์ให้ผมด้วยก็ดีเออ แต่ว่า ผมก็คงต้องฝากไว้แค่นี้ แล้วพวกผมจะพาทุกคนไปทำอะไรนั้น ลองดูกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ และอย่าลืมกระทืบไลค์ เออกูลืม
บูดูมีปุ่มเขาปากอยู่น่ะนี่